ค่ะ สวัสดีค่ะ Welcome to Sassy Channel นะคะ Sassy Witch Channel วันนี้นะคะเราก็จะมาเช็คดวงชะตานะคะให้กับชาวราศีมังกรนะคะ คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคมถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ หรือท่านใดที่อยู่ในราศีมังกรนะคะ ก็สามารถที่จะรับชมได้ค่ะ วันนี้เราก็จะมาดูดวงชะตาให้กับ เป็นการเช็คดวงเดือนกรกฎาคม 2564 นะคะ ว่าชะตาชีวิตของท่านเนี่ยจะเป็นเช่นไรนะ ก็หยิบไพ่ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะ เราก็มาดูกันเลย ไพ่ใบแรกนะคะที่ท่านได้ก็คือ ได้ Four of Swords ก็คือไพ่สี่ดาบนะ ไพ่สี่ดาบก็คือตอนนี้สถานการณ์เดือนกรกฎาคมนะ ทุกอย่างมันดูนิ่งสงบ หยุดนิ่ง เหมือนกับคุณน่ะ ยังอยู่ในช่วงที่แบบพักผ่อนนะคะ ยังอยู่ในช่วงที่แบบว่ายังไม่อยากทำอะไรอ่ะ ยังไม่ได้อยากเริ่มต้นแล้วอะรู้สึกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบว่าต้องพักเหนื่อย เพราะว่าเจอเรื่องที่มันแสนสาหัสมานะ เพราะว่า ไพ่เนี่ยมันมีไพ่ The Death ขึ้นในไพ่หมายเลข9เนาะ คุณเนี่ยอยากจะจบอะไรบางสิ่งบางอย่าง คือตอนนี้รู้สึกว่าคุณแบบหมดแรงอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ เรื่องในชีวิตของคุณเนี่ย คุณรู้สึกว่าปัญหาที่คุณเคยประสบมาแต่อดีตเนี่ย ตอนนี้คุณพอแล้ว คุณคิดว่าพอแล้ว จบแล้ว ขอจบดีกว่าเนาะ เจ็บแต่จบดีกว่า ซึ่งตอนนี้คุณอยู่ในขั้นที่แบบว่าเขาเรียกว่าเป็นการระยะพักฟื้นนะคะ พักร่างกายจิตใจของตัวเองนะ เป็นฟื้นฟูเยียวยารักษาตัวเองอะช่วงนี้นะคะ เลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณน่ะต้องการการพักผ่อน นะ แล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าจิตใจคุณเนี่ยจะฝักใฝ่ธรรมะนะ <laughs> หรือคนที่จะนั่งวิปัสสนากรรมฐานนะคะ หรือคนจะสวดมนต์ในช่วงนี้คุณทำได้เลยนะ เพราะว่าไพ่เนี่ยพระสังฆราชแล้วก็ ไพ่ The Hermit นะคะ ขึ้น ทั้งสองอันเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเลยนะ สิ่งที่คุณตั้งใจเนี่ย หรือสิ่งที่คุณจบมาแล้วอ่ะ ดีมากเลยที่คุณจบนะคะ เพราะว่าต่อไปนี้อนาคตข้างหน้าคุณจะสดใสซาบซ่ามากเลย เพราะว่าไพ่สรุปของคุณเนี่ยเป็นไพ่ The Sun ชีวิตเนี่ยสิ่งดีๆกำลังรออยู่นะคะ พวกคนที่ ทำงานหางานใหม่เนาะ คนที่ตกงานเนี่ย หรือว่าคนที่กำลังมองหาโอกาสใหม่ๆอยู่ คุณจะได้มีโอกาสนะคะ ถ้าคุณคือยังไงแล้วแต่เนี่ยจะได้มีการเรียกสัมภาษณ์เนาะหรือให้เริ่มต้นงานใหม่ๆโอกาสใหม่ๆนะการติดต่อประสานงานการร่วมลงทุนเนี่ยตอนนี้โอกาสทุกอย่างเนี่ย มันมาหาคุณแล้วนะโอกาสทุกอย่างเนี่ยพร้อมรออยู่แล้วเรียบร้อยเพราะว่าคุณน่ะได้จบกับสิ่งเก่าๆไปเรียบร้อยแล้วไงตอนนี้ก็ถือโอกาสที่คุณเนี่ยจะได้มองหน้าหาอนาคตนะหาธุรกิจหางานใหม่ๆหาโปรเจกต์ใหม่ๆแล้วคุณเนี่ยจะประสบความสำเร็จด้วยนะคะ แล้วคุณเนี่ย ถ้าคุณไม่มั่นใจอะไรนะหรืออยากว่าให้ชัวร์เนาะคุณก็ต้องไปกราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะคะสวดมนต์ไหว้พระเนี่ยจะช่วยให้คุณเนี่ยไปถึง ความสำเร็จได้เลยถ้าคนมีปัญหานะ เพราะว่าได้ไพ่ พระขึ้นทั้งสองใบนะคะแล้วก็ส่วนเรื่องการงานนะคะคุณก็ เจ้านายนะ เจ้านายคุณก็ต้องไปเจรจาพูดคุยกับเขาอะนะถ้าคุณอยากจะขออะไรเนี่ยก็ให้ขอเจ้านายก็มีโอกาสที่จะได้นะให้เจรจาต่อรอง พูดคุยนะคะให้พูดคุย ให้ขอความช่วยเหลือเนี่ยนะคุณจะได้รับจากเจ้านายนะคนที่อาวุโสกว่าคุณตำแหน่งหน้าที่สูงกว่าคุณเขาจะสามารถที่จะช่วยเหลือคุณได้นะคะ เรื่องการเงินนะคะก็ให้ระวังคนที่จะมาหยิบยืมเงินหรือคุณเนี่ยจะต้องไปช่วยเหลือเนาะ ต้องเอาเงินเนี่ยไปช่วยเหลือ คนที่มาขอความช่วยเหลือเนี่ยเราก็จะมีเกณฑ์นะคะที่คุณจะถูกหยิบยืมเงิน ถ้าคุณมีช่วยได้ก็ช่วยนะคะช่วยแล้วถ้าตัวเองไม่เดือดร้อนก็ช่วยได้แหละนะ แต่ก็ต้องระวังด้วยนะคือให้คิดว่าศูนย์ไปเลยนะคะให้คิดว่าเงินที่ ให้เขาหยิบยืมไปหรือคนที่ ได้ ให้เงินคนอื่นยืมไปเนี่ยนะคุณก็คิดไปเลยอะว่าไม่ได้คืนละมันให้ฟรีให้เปล่านะคะทวงก็ไม่ให้ ไปทวงเขาเขาก็ไม่ให้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลืมไปเลยนะคะเรื่องเงินที่จะไปขอคืนเนี่ยก็ลืมไปได้ซะลืมไปได้เลย ให้มองหาโอกาสการงานหน้าที่ตำแหน่งอะไรใหม่ๆดีกว่าเพราะคุณมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จทางด้านการงานอย่างสูงเลยทีเดียวอะไรที่มันจบไปแล้วนะคะอะไรที่มันทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จหรืออดีตที่มันผ่านมาแล้วอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักหรือว่าเรื่องงานที่หวังไว้เนี่ยคือทุกอย่างมันจบแล้วตอนนี้คุณน่ะได้โอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ แล้วนะ นะโอเคเนาะเพราะฉะนั้นเรื่องการเงินก็มีคนมาหยิบเงินยืมเงินนะคะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าใครมา ใครที่ยืมเงินคุณไปแล้วก็ไม่คืนคุณก็ คิดว่าทำบุญไปเลยนะคะถ้าได้คืนก็โชคดีอะนะถ้าไม่ได้คืนก็คิดว่าทำบุญแล้วกันนะ แล้วก็เรื่องการงานจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาใคร สมัครงานไว้จะได้เรียกไปสัมภาษณ์ นักเรียนนะคะนักศึกษา จะมีโอกาสประสบความสำเร็จในการ ได้ ในการสอบเนาะสอบได้ได้เรียนตามสมปรารถนา หรือว่าใครคิดจะศึกษาค้นคว้า ศาสตร์ใหม่ๆมีโอกาสทำได้คุณจะประสบความสำเร็จ นะคุณจะได้เริ่มต้นใหม่เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ การงานไปแล้วเนาะการเงินการงานส่วนความรักนะคะความรักถ้าจะคนโสดนะคะก็ อาจจะต้องร้องเพลงรอไปก่อนเนาะคนที่ยังไม่มีแนวโน้มเลยก็คือต้องรอไปก่อนนะยังไม่มี ใครเข้ามานะคะหรือถ้าจะมีเข้ามานะ ก็จะต้องเป็นคนที่อายุมากกว่าแก่กว่ามากๆเป็นคนที่คงความรู้คงแก่เรียนอะไรพวกนี้นะอาจจะถ้าจะเข้ามาก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นมากกว่าเนาะคือสวเนาะคนสูงวัยหรือคนที่มีทุกอย่าง เหนือกว่าเราไม่ว่าจะเป็นอายุนะคะหน้าที่การงานนะตรงนั้นแหละถ้าจะมีจะเป็นคน ชาวธาตุไฟนะที่จะมาชอบคุณมาขายขนมจีบคุณก็จะเป็นคนประมาณนี้แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้คุณ ก็อยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆและนะคะ คือมันเป็นช่วงที่เป็นการพักนะแต่ก็เป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังคิดช่วงพักเนี่ยเป็นช่วงที่คุณกำลังใช้ความคิด วางแผน มองไปสู่หนทางข้างหน้าที่มันดีกว่าแล้วไพ่ก็บอกด้วยว่าคุณเนี่ยจะประสบความสำเร็จกับสิ่งที่คุณตั้งใจไว้แน่นอนนะคะ แล้วก็ไพ่ใต้สำรับนะคะได้ไพ่One of Pentacles นะคะก็จะเป็นไพ่เหรียญ1เหรียญอันนี้ก็จะเป็นไพ่โชคลาภเนาะเล็กๆน้อยๆก็จะมีโชคลาภเล็กๆน้อยๆเนี่ยผ่านเข้ามาถ้าจะซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่นะก็ซื้อกับคนที่อายุมากกว่านะคะ คราวนี้เดี๋ยวเราขอไพ่แนะนำให้กับชาวราศีมังกรหน่อยนะว่าเดือนมกราคมเนี่ยไพ่แนะนำอะไรนะคะ ก็แนะนำให้คุณเนี่ยใจเย็นๆเนาะแล้วก็เป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นจริงๆด้วยนะได้ไพ่ One of Wands นะคะ1คทาเนี่ยคุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะถ้าเป็นความรักก็จะเป็นความรักความสัมพันธ์อะไรใหม่ๆการงานอะไรใหม่ๆมันจะมีโอกาสใหม่ๆนะถ้าพูดเรื่องการงานก็คือจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาดังนั้นเนี่ยไพ่เนี่ยแนะนำว่าให้คุณเนี่ยถือโอกาสนี้นะคะเริ่มต้นชีวิตใหม่ เริ่มต้นชีวิตใหม่ได้เลยนะ แล้วก็จะมีคนเนี่ยคอย support ช่วยเหลือคุณด้วย ถ้าคุณมีปัญหาอะไรนะคะ คุณสามารถที่จะปรึกษาคนที่สูงอายุกว่าคุณนะคะ คนที่มีประสบการณ์มากกว่าคุณได้เลยนะ และถ้ามีโอกาสอะไรใหม่ๆเข้ามาเนี่ย ให้คุณเนี่ยตกลงยอม ให้คุณตกลงแล้วก็ลองทำนะคะ สิ่งใหม่ๆ ที่เขาจะมีคนมานำเสนอให้คุณเนี่ยได้เลย ไม่ต้องกลัวนะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลด้วยนะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณจะได้ทำเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่คุณเนี่ย เชี่ยวชาญอยู่แล้วนะ เป็นสิ่งที่คุณเนี่ยเชี่ยวชาญอยู่แล้ว แล้วคุณก็จะสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างที่ตั้งใจไว้นะคะ ค่ะ ยังไงก็ตามนะคะ ไพ่เป็นแค่คำแนะนำนะคะ ช่องเรานะคะก็เน้นว่าดูแบบสนุกสนุกนะ เรานะคะทุกคนก็สามารถที่จะ Design your destiny นะคะ ดูแล ออกแบบนะคะ ดวงชะตาชีวิตของเราเองนี่แหละ เพราะเราเป็นผู้ตัดสินใจทำหรือว่าไม่ทำนะคะ ไพ่เป็นแค่คำแนะนำ ก็ขอให้ชาวราศีมังกรนะคะ โชคดีนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จตามไพ่ The Sun ที่เป็นไพ่สรุปนะคะของสำรับ สวัสดีค่ะ